พี่น้องเอ้ยเปิดภาพมากอะอ้ไอ้แก้วคาวดีอีกแล้วพี่น้องเนาะเพินมาทรงใหม,ม่ทุกคตสวเซนส์สนานันวาอยู่พี่น้องเอ้ยนาจะเป็นใหม่ทั้งดาวลาเนาะใหมท่ทีนัว ทางใหม่นางนัขนไม่กันร้รนอยเนาะ นี่ดูหัว่างมตออันนี้เป็นไม้ยังนะไม้ยางกับไม้ะนโอ้ไม้ย่างโอ้เอ็มพีซามอสงอันนี้ฮะโอ้โอ้ันเลยนคืงอันนี้ สบายดีอ่นอ่านงไหมสั ان, ส่งไม้สบายดีสบายดีอ <su eg es> ๋อสบายดีบ่ละสบายดีบะน้อยไม่จักแมตไอนี่ฮะแม่หาอไม่หาแมตประมาณหนังไร่น้องเอ้ยมาหักไม้สบายดีสบายดีมาหักไม้มาลงไม้เสร็จเร็ว อาเถอพี่น้องนไลและวนนาะเนาะสบายดีสบายดีโอ้เห็นิ่พี่น้องกัิสัง่อนอนันนี้คือเคยขายใหม่สมมอเนาะบ๊วนปะบวนะก้าเล็กเจมาคือย่างให่นยางจเอาควาจ่า เครื่อจานประหันใจเนาะยานโดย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 แดดแห้งเลยเนาะจโต้ี่นับดูนับดูนับดแก้วนับหอดซิอยู่บ่ซแล้วป้าเธอนับผับซ้ด้ลยใช่ไหมซิปทีนนึ่นเรามามาเมบอ ิบสามสิบส um, ja. uh, uh, uh. ี ons, uh, ่ส uh, ิบห uh, ้าส um, ิบหกสิบหกะสิเตด้ตัวใหญ่บไดม่าบ่ตัวหนึ่งยังลงนะเมหนึ่งเขาไม่อสม่าอีกเล้อม่าอีกสตะกันนอนนอนอยู่ขอบเลือมาจะดเลือกอีกเส้นหนึ่งออตัวยาวน้ไหตัวยาวได้ไหเออน่ะอันนี้อันนี้เจ๊เเมตรใหม่นี่ห้าเมตรนห้ากว่าหเมตรแล้วเราจะองหาลอด้เด้อเอาไว้นี่ละอืมได้จีเนาะหกรเนาะอืม

ตัวนี้หันซี่พกโกอล้านซี่องล้านซี่โตหนึ่งแสนห้าเราบดเออบวกโตครับครับพ้ดีเป็นเงินทางอันแห่สวีเนาะสวีวันเงินเนาะได้สัง่งไม่นนีมาบราอระดับกัดแจงให้เพิ่นเนาะใช่ใช่ใช่ที่ว่าบอราสั่งไปมือันเนาะโอ,โอเคสองล้านสองล้านใะช่เนาี มาถึงโตแทนหาเขาสั่งกันโตแทนหาโตแทนหามาซื้อมาซื้ออันนี้ไม่มันเป็นไม่เป็นบอลหรืออะไม่เป็นไม่เป็นเขาเขาญาติเป็นหมอกเขาต้องป้องกันแบบบอกเราเถอะไอ้แก้วบวบกเด้อให้มันตากแดดตากฝนก่อนบัได้มันมีหมอกมัดมัดเจาะเจาะเละเอาอันนั้นยาฉีดใหนดิเขาฉีดเขาฉีดเขาปกไว้นี่เลยบวบโปกบวบปกมันสิบมันสิบหมอก ไม่ใช่เนี่ยฮะไม่เปื่อนบ่อไม่นั่ง ตาแหงบ่ฮะไม่ต่ตาแหงบ่เออตาแหงก่อนโอ้เหี่ยวชันมันถือคนถือแนมันอยากให้มันถือพแต่ถือแ่ได้ได้ประมาณสิบามมือนี่เขาไปอยากให้มันถือพนที่ว่าถือ้นเลยมันเป็นโมมาลุนอืเดือดเลยหอมันบดบดเข้ากบจนหน่อมันก็มดอันนี้เป็นขาวบอนเหระเออชิ้นยู่ม่ชินยูเออชิยู่ะไ่ชิยู่ะขนี้จังแมตตนะเขาบอกกันหมดเลยหกมตต์ามเนาะหนึ่งมลำการถือ ตนั่นก็เจ็ดแมนย่งก้อนึงซียัวจากโตอันนี้ฮะสิบหกโตสิบหโตเื่อนนัวผางด้ยสีาผางอ่เด้อไปเลยพื่นจักแมนอันนี้ฮบ่าวะอันเจ็ดโอ้อันอันห้านเจาันเจ็ดห้านเจ็ดไปนี่ฮะทั้งใหญ่เจ็ดหรือว่าทั้งยาวเจ็ทังยาวเจ็ดทังยาวเจ็ดโอเคบอกวายกต้องลุกื่อ่ไม่เหมอนโอ้แักแล้วนทางทางทางนี้มัน เจ็ดทางไีห่าก็ยังม่านี่ยาวออกทางไหนแมนๆๆสันมันสยาวไปพุ่นงเอากอนี่มัอาเนบอาเางดูเาเอาเาเอาเาเอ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 าอาเนี่าเอาอานอาเยังอางอาเออ้อาเอาเอาเาเอาเอาาเเาเเอาอออาเอ้าาเท่าก็บาอาาางลายแท้เอาัหางเาพาเ มันก็ห่างเด้อขนาด7เมตรไปเบิ่งนี่เฮือนนี่เฮือนเพราะว่าทางลังนี่9เซาเด้เฮือน9เซาเนาะ9เซาเด้อบ่แม่นว่าคือเฮือนน่ะนั6เซาตัวนี้9าเนบ่ใสวพางลบ่ได้ต้องสําหรับเฮาว่าอันอันแล้วแต่แล้วแต่เนาะแล้วแต่ทางบ่าวลาเนาะแต่ว่ามันยังอันขาดอันข้าวเนาะข้าวนี่สักโตข้าวนี่10โต10โตบ่ยาข้าวยัง10โตได ขาวสิบโตคือว่าเจ้าเอาเบื้องละหาเศนเด้ของเบื้องละหาเออเป็นแหละใช่มันที่ที่มุ่งเสี่ยงหรือมุ่งกระเบื้องหรือไม่ฮาว่าอันสิบโตในข้าวนี่นะเจ้าบ่พ่อบ่พ่อบ่พ่อก็มึงเจ้าสั่งตึ้มบ่อันในทึ่งได้ในจอบมาหันเจ้าต้องใส่ทีได้มุ่งหันหากะทีแล้วเหรอมุ่งหันหันมุ่งตั้งกันหันได้สิบหกเศษกันเลยเออขันซ้่งสิบบกกัดนี่คว่ำมันเพื่อนเนี่ยมันสิมีแสกน้ำไหนขันมีแสกมีสองมีแสกมีแสกอันบ่บอกละ เรื่อใหไพอเขาเสียเอามูดทำบอสเนสั่งส่งมาให้เอ่อเขาเขาเากวะมันนีอันแบบน้ำบ่พอเขาต้องเบ่งแบบแล้วเขากะจาหูอยู่นะแลจะเทคุยแบบก็บอสัญญาใส่บสัญญาเบ่งแบบมีความหูเรื่องเฮือนน้ำแนยบอสัญญาตีกดก็กระาเรื่องยิ้มยมเอะก่อ ระดับเลยตอี้อเยบนะเอเฮ้ขาเาได้สั่งข่าวแล้วเจ้าอีกรอบนึงเน้ะเนอะสั้งข่าวเล้วเจ้าอ่พอใชพอเบย์เยจะไปแจ้งข่าวดีเผื่อพังเนาะฮาเบยนตนอตพัฒนามาบ่ยาวนึงเอโต้เนี้ยาตนึงเต้นี้แล้วเอาเงินไปก่อนเน จะวันนแะบวเตหน้เนี่อไรอันน้บอแถมอะไรจากโกอันนี้บปรตแถมกันจะเขื่อนเลยแถมอ่แถมเนาะขนาดเพือนลุงโจยคอยกันงแถวฮือคอยใสชอยไม้สี่แปดกับแปนปลาแปนปูเลยแปนปูเนี่ยกันสั่งอันเจ้าแหละสาวุนให้สั่งเออตาวุนให้สั่งเโต้าได้แปูฮะแปหน่แปดสิบพันแปดสิบพัน แปดสิบพันบ่เอเอโอ,อ้ยอยู่คงเลยกับแพนละแท่นห่อขายเ่าขายแพนแปดสิบถึงต้องแล้วทเอาเขาโตหน่อยด ü, เด้อเขาโตใหญ่แล้ว ตัวนาตใหญ่ค pues ือนองคอยสีซอยห่เงาเอาสีไม้ของมันเป็นไม้หมอกหมอกถือวาตนตอนมอัวมมีพวกเป็นบับคอยหับประกันจมหนอนขึ้นมาขับประกันขับประกันนะัประกันเลยนเอาคืนเว้าว่นี่ว่าบอยังหับประกันได้กิน่งไรใายกันยเงินไล่พนเนาะแม่นขับประกันพี่กันเราัง nice ขับประกันเราคืนเมือ คนเ่าบอยักับประกันแต่คนบอยากขับประกันนะไอแก้วยากได้อยู่บ่แบบนี้ได้ยู่บ่ีแเขาอ่ะใหม่เนี่ตอมแล้วนาดยานไม่ดิบอยู่ดโนตอนนั้นเจ้าได้ยบ่คนเอยากับประกันเลยแกนแหละก็บบบอยักขับประกันเาก็บบตอนนั้นเิปกให้มันแดดถือคนถือแดก่อนน้มาแล้วไม่ยังมันแห้งถ้าว่าเจ้าไปโกบชายหนึ่งไม่ยังเป็นเลยมัน ถ้าปุ๊กเนี่ยมันมันอบเนี่ยมัผ่าตั้งมันอบมันห่อนดีบ่าเออโว้ยโบราณนะโบได้เนาะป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 ะก่อนวอร์แต่ว่าถ้าผู้ใหญ่เพิ่นว่ามันตากแดดตากพลันพลันเบาอะสิ่งนั้นจะมันเปื่อยคือว่าเขาต้นลุกขึ้นซื้อหรืมาใส่เลยคุณใหญ่เพิ่นสําหรับเฮ่านี่างในกร้เงี้ดือน้กินบ่อันะเาว่าขั้นว่าใหม่เป็นในขั้นว่าตากแดดแบบในในเฮ่าเฮ่าอยากให้เห็ดของนี้ค้นมันค้นมันแห้งแล้วมันจะขดมันจะบิดมันจะเบี้ยวหนามัน มันก็แต่งไหวหน่อยไหมแต่งไหวก็แล้วข้าบดเห็ดขาดข้าตปะไปสิบิดเบี้ยวบิดเบี้ยวข้าวว่าไม่ข้าวว่าเขาก็ไม่แห้งกบหนาบกบหนาบบอกว่ารกเดือนนั่นเลยถ้าเจ็ดท่านอย่าบอกหรือว่าเจ็ดครั้งนี้เขาจะไปหางมาเลยข้าวว่าเฮิงแหละไม่ได้ตั้งไม่เลยเอาไม่ตั้งคืนตั้งขึ้นตั้งขึ้นทึกไปสั่นข้าว่าเฮืองคัาวว่าไม้ดิบเป็นแห้งประมาณยังเดือนหนึ่งเลยชิย้อนี่ย็บาวเป็นยังประมาณยังเดือนหนึ่งเลยไป มันเป็นยันว่าเทามาเนี่ยเขาก็ทีได้ย้อนทันฮอดปีเลยต้องตังแข้งไปโอด้โด้อด้บกคดบกคดเนาะเพราะว่าผมมันได้หนึ่งเดือนเนาะเขาให้ได้ย้อนขึ้นเลยก็คืออันกลายเป็นว่าอันกขบวเป็นยังเนาะเออขบวเป็นยันแต่อย่างเดียวเลยยันแต่มอดเลยบาลายันหมอดมีมีแนวเดียวเบาสัญญาสิบอกขบวอยากให้มอดกินแต่ว่าตรงดุในใดแต่ว่าฮ่าบ่มีรถไทยก็คือเก่าเอาใหม่ที่เรือนี่ลงไปแสแนว อ่าอันนั้นกคเอาปะพ่นให้มันทึกพ่นก็ลงไปแส่น้ําหลังจากประมาณวัาอาทิตย์นึงหรือว่าสอาทิตย์แล้วก็ขึ้นมาบ่มีบ่มียังต่องเลยออมันเป็นแบบนั้นเอาเจ้าของเอาให้เจ้าของก็สีดเอาเนาะเออสีดเอาก่อนตอนนี้ะมันไรเฮาก็จึกบ่อันนั้นเจ้าแซ่น้ําเือหั่นเนาะแซ่น้ําเือเนน้ําเือบ่พดได้บ่น้ําเือแหละให้มันปือยแหละเอาแพจุมแหละ หุโลดเวลาเขากบแล้วฮะนะบ่เฮ็ดตัวนี้เขายังขึกบเออเออวัดกบแล้วแล้วเอานำเส้นนำเอินนำเกลือฮะประกันโอ้นำเกลือล็อตเนาะบต้นเดียวเขาขวดป้องกันได้่ต้นนี้มันกำลังเริ่มมาหอมเลยตัวนี้มันยังหอมมันก็มาฝ่าไว้ดีแล้วให้มันแดดผมบ่ฮอดเดือนดอกมุ่เจ้าได้ย่อดอกเอ่อเอเอ่อ้าอันเยวจะหน่อยเขาก็ี่ได้คุยกับอั่งของพิเศษว่าเอาจะได้สั่งทางโค้งอันอันนี้นะ มันมีหลายขั้นตอนอยู่การสร้างใหม่สิครัเบอร์น้ำเนยท่านนี้ก็ถือว่าอันทั้งส้างพันกาซีได้ครับพี่น้องไอ้ยพาะวาทั้งบาลาอันสร้างใหม่ชิ้นหัวน้ำเพลินเนาะพี่น้องเนาะไหม่ชิวน่วสิบจำนวนสิบหกโตเนาะพันวาอันเป็นเฮื่อนกับประมาณวา

เออกานโชว้ก็เออกันโไว้พ <c oughs> รหอมตดนเกิวัวมาล้วยอืมตเตเกือบไปเละหอมนี่จะฟหยกอืคือทางอ้ายเผินประสานควาระทึงพี่น้องเผินว่าเห็นบอก่าเสาขอกไก่เจ้าว่าเห็นจ้าปหลูกเคยแล้วบ่เือวาแบบน้กวอะหนออ,อ,อายอาย เราหาให้แกใหม่ให้เราเป็นคนปาดเราจะเป็นคนแกเราก็ไล่ให้คาน้ำอมน้ำมันเนาะคาอยู่คารกินเนาะทั้งรถเจ้าขักเนาะ้อยเนาะบขับเลยไม่แต่ใหม่ใหญ่ๆเนาะแตะกี้เจ้าแกทานบ่านไหนเรื่องว่าแกใหม่โดยเฉพาะแกใหม่ทานไปได้หน่อยเดียวโอ้มันสั่นเนาะพี่น้องเออเพราะว่ามันสั่นแกบอดด้ใหม่ แต่แนวหน้าเนาะเพราะว่าทั้งอันเรือละไทยเพิ่นพี่น้องเนาะเพิ่นว่าจับบุญนไม่เพิ่นพี่น้องไม่ของอายเนาะเพิ่นให้แก่ไม่ห้เพิ่นกะเป็นคนแก่พี่น้องเป็นคนแก่ให้เนาะก็คือชิ้นยัวชิบหกโตพี่น้องเนาะก็สำหรับบาสัญญาก็ คิดว่าไลา่เติบเลยสิญี่ยวสิญี่ยวพางกาันนะจะบัลายปรานนพี่น้องคางละหาก็เลือกกิแเละเบาสัญญาว่เนาะแต่ว่าอันที่กตกะเพิ่นว่ามีแสกกันแล้วแต่เพิ่นเนาะพี่น้องเนาะอันนี้จะเป็นไม้ขอไก่ห้าห้าสีเอาออกต่างหากพี่น้องเนาะเอาออกไวอันไพ่มันเนาะกค็คือทั้งห้าสิท่ามาพอนกับเบาลาและห้ากับเจะเริมเห็ดเลยเนาะเบาสัญญาเงวเดี่ยวๆทางนี้พี่น้อง ใหม่นี่จ้าโอยากงามซองมาแล้วก็จะะ้าราคาแพงทั้งหวานเบาสัญญาใน่จ้าละเอียดเลยเด้พี่น้องอ่ะคือคือนานี่เบียว่านาซิปเนาะทางนี้ทางนี้ก็ต้องนาซิปซิปสุดเลยแต่ว่าทางนี้มันจะอัโบคือกันเนาะสีตะกับแล้วบป๋าใหญ่แบบนี้วัยหลุหนใจหอนเนาะ <laughs> พี่น้องเอ้ยอู๋ <laughs> ชาหนะฮะเอ็มซีซ้อ๋อเอ็มซีซ้ำ บอลโชวเปิดเพลงเลยพี่น้องเอ้ยอันตรายขนาดเนาะป้าปแล้วพี่น้องวันนี้ปแล้วเนาะคือกระตุกได้เพลงเพื่อนหันเพื่นใส่กระตุกได้พี่น้องเอ้ยเริ่มไปเลยเนาะอ้าพี่น้องสําหรับคลิปนี้กับโบมิยังไล่เนาะบ่าวัญญากาัสิไดอําลาผ้าจากจากพีจากจนอก จากพอจากแม่พอได้เบิงจิตเน่พ yeah, so ่อให้งวงมันคำเนื่องจีน้องทำเจ็บใจใดข้ามไปยาซึ่งนี้ห้เจ็บห้ไข่ห้พยัน้ายพลาดจินน่งพ่อขาวสบายสบายดีสบายดีจีน้องเออน้องเบอรอยอมคน